ສະບາຍດີຊາວໄວລຸ້ນຄຣິບໂຕເນາະ ແລະກໍຜູ້ທີ່ມີຄວາມສົນໃຈໃນການຫາຫຼຽນຄຣິບໂຕເຄີເຣນຊີເນາະ ອ່າ ສຳລັບວິດີໂອນີ້ຂ້ອຍກໍຈະພາທຸກຄົນມາຫາຫຼຽນຄຣິບໂຕເຄີເຣນຊີ ອ່າ ໃນ ອ່າ ຈະຢູ່ໃນຮູບແບບຂອງ ອ່າ ຕົວແອັບເນາະ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນຮູບແບບຂອງເວັບໄຊ ກໍຄືຈະເປັນແອັບຕົວນີ້ເລີຍ ຕົວນີ້ເນາະ ເປັນແອັບທີ່ມີຊື່ວ່າ lemoncryptofuacet เนาะ แอปนี้ข้อยก็ได้ทำการดาวน์โหลดมาติดตั้งและก็ทำการเคลมแล้วเนาะก็ปรากฏว่ามันสามารถเคลมปุ๊บเนาะ แล้วก็เข้ากระเป๋าปั๊บเลย ถือว่า อ่า ได้แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ข้อยเฮ็ดมาแล้วเนาะ อ่า และก็อีกข้อดีอย่างหนึ่งก็คือแอปนี้เนาะ มันจะสามารถเคลมได้ถึง อ่า สี่สกุลเหรียญเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวเราเข้ามาเบิ่งหน้าตามันจักหน่อยเบิ่ง อ่า นี่เนาะ คือที่ข้อยว่าไปเมื่อกี้ ก็คือจะมีแอป ดี จี บี เนาะ แอป เอ่อ บ่แม่น บ่แม่นแอป เหรียญเนาะ เหรียญ ดี จี บี แล้วก็เหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ อ่า แล้วก็เหรียญ Dog เนาะ เหรียญ Dogecoin เนาะ แล้วก็เหรียญ แอล ที ซี สี่เหรียญนี้เราสามารถเคลมได้เนาะ ทุกๆ ห้า นาที โอเคเนาะ อ่า และสำหรับแอปตัวนี้เนาะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน อ่า Play Store เนาะ สำหรับ Android และสำหรับการดาวน์โหลดก็มีแต่พิมพ์คำว่านี้ นี่เลย lemoncryptofuacet เนาะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเห็นหน้าตาแอปคือตัวนี้เลย ก็ให้เราทำการกดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งอันใดให้เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นอันนี้คือข้อยได้ทำการติดตั้งแล้วเนาะ ก็กดเปิดขึ้นมา อ่า มันก็จะเข้าเป็นแบบนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้ว อ่า หลักๆมันก็จะมีแต่ อ่า การเคลมเนาะ การเคลมเลย สี่ช่องทาง อ่า มักตัวใดก็เคลมตัวนั้นก่อนก็ได้ บ่เป็นหยัง เคลมตัวใดก่อนก็ได้ เดี๋ยวข้อยจะพาเคลมเหรียญ อ่า ลองยกตัวอย่างเนาะ หรือว่าเคลมให้เบิ่งจากเหรียญหนึ่งก่อน เพราะว่ามันจะเฮ็ดคือกันเลย อ่า สมมุติว่าเราเคลมเหรียญ ดี จี บี ก่อนเนาะ กดเข้ามา ถ้าหากว่ามีโฆษณาขึ้นมาเนาะ ก็ให้ อ่า รอท่า แล้วก็ทำการปิดไปได้เลย แล้วก็รอท่าอีก จากนั้นก็เลื่อนขึ้นมา กดเข้ามาที่ go to claim กดเข้าไปปุ๊บ อ่า สำหรับเหรียญ ดี จี บี เนาะ มันจะ อ่า ได้อยู่ที่ หนึ่ง ล้าน ดี จี บี อ่า หนึ่ง ล้านซาโตชิเนาะ ดี จี บี อ่า ทุกๆ ห้า นาทีเนาะ เวลาเราเคลมเทื่อนึงแล้ว อีก ห้า นาทีเราก็เข้ามาเคลมได้อีก อ่า เมื่อเข้ามาแล้วนี่เนาะ มันจะให้เราใส่เลขกระเป๋าของ ดี จี บี ของเราเนาะ อย่าไปใส่ของผู้อื่นไหน เออ อันนี้มันค่อยทำการใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับเลขกระเป๋านี่ก็ให้ทุกคนนำมาใส่เนาะ จะเอามาจาก อ่า กระเป๋าใดก็ได้เนาะ ที่มีที่รองรับเหรียญ ดี จี บี เนาะ คืออันนี้ค่อยใส่ของ Faucet Pay อ่า แล้วจากนั้นใส่กระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้มากดที่คำว่าฉัน อ่า ยืนยันเนาะว่าฉันเป็นมนุษย์ อ่า กดเข้ามา แล้วมันจะให้เลือกตามแต่ละที่มันขึ้นอยู่นี่เนาะ นี่มันจะบอกอยู่นี่เลย อันนี้มันจะให้เลือกยางรถยนต์เนาะ ก็ให้เรา เดี๋ยวค่อยจะขอเลือกก่อน ปึ๊บ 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 เนาะ กดที่ตรวจสอบได้เลย เมื่อถูกต้องแล้วมันจะขึ้นลูกศรแบบนี้ อืม เมื่อขึ้นเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เรามาแก้ตัวนี้อีก นี่ เลือกมันตามที่มันขึ้นนี่เลยนี่ สี่ตัวบัดนี้ ตามลำดับเนาะ เดี๋ยวค่อยจะขอเลือกก่อน ตรงนี้ ตรงนี้ รอท่าห้าวิ มันจะขึ้น Get Reward ให้เรากดเข้านี่เลย กดปึ๊บเข้ามา อ่า เห็นบ่ ทางตัวแอปจะบอกว่า อ่า ได้ส่ง หนึ่ง ล้านซาโตชิไปยังกระเป๋า Faucet Pay อ่า ที่เราได้ทำการเอากระเป๋าไปใส่หั่นเนาะ ก็สำหรับขั้นตอนในการเคลมก็จะมีแต่เท่านั้น อ่า แล้วก็เป็นเหรียญเมื่อเรา อ่า มาฮอดหน้านี้สำเร็จแล้วปุ๊บก็ให้เรากด Home เพื่อกลับไปยังหน้าหลัก แล้วเหรียญอื่นๆ คือเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เหรียญ ด็อก เหรียญ แอล ที ซี ก็เฮ็ดในรูปแบบเดียวกันเด้อทุกคน อ่า เขาก็ใส่ อ่า ทำการเอากระเป๋าเอาอิหยังมาใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เคลม และทุกๆห้านาทีให้เราเข้ามากดเคลมอีก ทุก อ่า ทุกๆห้านาทีเนาะ จะเคลมได้หนึ่งครั้ง อ่า เข้าใจเนาะทุกคน อ่า สำหรับแอปตัวนี้มันก็บ่ได้ใช้งานยากเนาะ หวังว่าทุกคนจะทำการเคลมได้เนาะ แล้วก็เข้าใจกันทุกคน ถ้าหากว่าไผเนาะยังบ่เข้าใจบ่ได้ก็คอมเมนต์ถามข้อยได้เนาะ แล้วข้อยก็จะมาตอบ อ่า ค่อยเฮ็ดไปเนาะทุกคน อ่า แล้วก็สะสมไปมื้อละเล็กมื้อละน้อยเนาะ เดี๋ยวมันก็จะหลายเอง เพราะว่าแอปตัวนี้มันเป็นแอปที่ฟรีเนาะ อ่า มันจะบ่มีความเสี่ยงเลย อ่า สามารถเข้ามากดรับได้ทุกๆมื้อเลยเนาะ อ่า คือตัวนี้ อ่า มันเคลมเข้าแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยจะเข้ากระเป๋า FaucetPay ให้เบิ่งเนาะ อ่า ว่ามันเข้าแท้บ่ อืม นี่เนาะทุกคน เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย นี่เนาะ จำนวนเหรียญ วันที่ จากแอป นี่ โอเคเนาะ ถือว่าเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแต่ส่ำนี้เนาะ ถ้าไผบ่ทันเข้าใจตัวใดก็สามารถคอมเมนต์เนาะ ถามได้ หรือว่าไผเนาะอยากตำหนิติเตียนบ่ใดก็สามารถตำหนิได้เนาะ คันถ้าหากว่าข้อยยังเออเว้าบ่คักบ่แน่ก็สามารถ อ่า ให้คำแนะนำได้ อ่า ถ้าหากว่าคลิปนี้เนาะเป็นประโยชน์ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อน อ่า ขอขอบใจเนาะ